Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission News Insider ประจำวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 น้ำว้าพรณชาอารยสัจพงศ์ค่ะ
แล้วผมแจ็คธีราตินะครับ มาร่วมติดตามประเด็นน่าจับตามองประจำสัปดาห์นี้กันเนาะก็วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนอีกเช่นเคย
ใช่ค่ะและเรื่องที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้นะคะ
ใช่
ก็คือเรื่องของสิ่งที่แบบจะทำให้ประเทศเราก้าวพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปได้หรือค่ะคุณแจ็ค
นั่นก็คือวัคซีนโควิด -19 นั่นเอง
ใช่ค่ะ หรือว่าการฉีดวัคซีนเพื่อชาตินั่นเองค่ะ
คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนาะก็มีวัคซีนล็อตแรกที่ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือวัคซีนจากซีโนแวค
ใช่ค่ะ
จากประเทศจีนนั่นเอง
จำนวน 200,000 โดสล็อตแรก
ใช่ นี่คือเป็นวัคซีนแบบโอ้โหครั้งแรกเลยของวัคซีนโควิด -19 ที่เข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วก็จริงๆเนี่ยการที่วัคซีนเข้ามาเนี่ยมันมีความสำคัญมาก ทางสบคเองเนี่ยเขาก็มีการจัดกลุ่มมาแล้วว่าใครในระยะแรกเนี่ยที่จะได้รับการฉีดวัคซีนของซีโนแวคที่เข้ามา 200,000 โดสนี้
ก็คือจะเป็นที่เราได้เคยเล่ากันเนอะว่าจะเป็นบุคลากรทางแพทย์ก่อนหรือกลุ่มที่แบบว่ามีเกณฑ์จะติดเชื้อสูง
เนาะ ใช่ ใช่ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จริงๆอ่ะซีโนแวคเนี่ย 200,000 โดสเนี่ย ยังไม่ใช่ ทั้งหมดของซีโนแวคนะในช่วงเดือนมีนาคมก็จะมีของซีโนแวคเนี่ยเข้ามาอีก 800,000 โดสแล้วก็เดือนเมษายนก็จะตามมาอีก1ล้านโดสอันนี้เป็น ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาไปดีลมาได้เนาะจากซีโนแวคแต่ทีนี้เนี่ยเราอยากจะไฮไลท์นิดนึงว่าการเข้ามาของวัคซีนนะครับน้องๆว่า มันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดภายในประเทศค่อนข้างสูงเลย
อืม
เพราะว่า ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะตอนนี้ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนพวกเราคนบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าข่ายในกลุ่มแรก
อืม
แต่ถ้าเกิดเราลองดูในกลุ่มแรกที่ทางสบคหรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเขา คัดแยกออกมาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหน้าด่านที่สำคัญที่ต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ใช่
-19 เนาะ
ใช่ค่ะว้ามองว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนกับการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับอย่างตอนนี้อาจจะเป็นของด่านหน้าก่อนเป็นทีมหมอทีมแพทย์พยาบาลนะคะ
ใช่ ครับ
แต่ต่อมาเนี่ยวัคซีนมันก็จะเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันให้ทุกคนในประเทศเนี่ยแหละที่จะมีภูมิคุ้มกันต่อโรคแล้วประเทศมันก็จะขับเคลื่อนไปได้ท่ามกลางวิกฤตโควิด
ใช่
-19 นั่นเองค่ะ
ใช่ซึ่งถ้าเกิดว่าประกอบกับมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะในการที่เราจะกำจัดพื้นที่หรือว่าแบบตีวงล้อมไม่ให้โรคเนี่ยมันแพร่ไปสู่พื้นที่อื่นๆภายในประเทศได้
ใช่ค่ะ
ซึ่ง แน่นอนว่ามันส่งผลดีมากต่อเศรษฐกิจแล้วก็การดำเนินชีวิตของคนในประเทศเนาะถึงแม้ว่าหลายๆประเทศเนี่ยเขาเริ่มวางแผนที่จะเปิดประเทศแล้ว อย่างเช่นประเทศสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนั่นเองในส่วนของทางฝากฝั่งของ
ค่ะ อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดว่ามัน bend the curve หรือว่ามันทำให้ กราฟจำนวนของผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมันลดลงแบบว่าอย่างมาก
ค่ะ
อย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่เองก็คิดว่ามันค่อนข้างสำคัญนิดนึงที่ว่า ในเมื่อไทยเนี่ยกำลังจะเริ่มฉีดวัคซีนใช่ไหมกำลังจะเริ่มแจกจ่ายวัคซีนให้กับ แพทย์กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าในประชาชนที่จริงๆเนี่ยเขามีรายชื่อจังหวัดมาแล้ว13จังหวัดที่เขาจะกระจายวัคซีนให้เนี่ย ก็เลยอยากจะมาพามาดูถึงประเทศต่างๆที่เขา ดำเนินการฉีดวัคซีนอยู่ในปัจจุบันนี้
ค่ะ
ว่า
ว่าเป็นประเภทไหนบ้างแล้วก็เป็นวัคซีนชนิดไหนเพราะจริงๆอ่ะวัคซีนก็จะมีหลายชนิดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยจะพามาดูกันว่าเฮ้ยมีผู้นำประเทศไหนเขาฉีดวัคซีนประเภทไหนของยี่ห้ออะไรบ้างค่ะ
ซึ่งเรามาเริ่มที่ประเทศแรกเลยก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ทุกคนก็จับตามองเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เล่นงานประเทศนี้เป็นอย่างมากคือมีผู้ติดเชื้อเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อืม
แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกากำลังใช้วัคซีนอยู่ ประมาณ3ตัวนะครับ3ตัวคือโดย ในช่วงแรกเนี่ยมีการใช้ของ Pfizer BioNTech แล้วก็ของ Moderna
ค่ะ
ซึ่งสองรายเนี่ยก็คือเป็นผู้ผลิตสัญชาติอเมริกันนี่แหละ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาเรียกว่าหลักการของวัคซีนก็จะเหมือนกันก็คือเป็น mRNA ค่ะซึ่งการทำงานของวัคซีนเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างโปรตีนขึ้นมากระตุ้นในกับการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันของร่างกายนั่นเองค่ะก็เป็นวิธีใหม่นะคะเป็นครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้กับการใช้วัคซีนนี้แล้วก็เป็นวัคซีนที่มีการฉีดมากที่สุดในตอนนี้ค่ะ
ใช่ซึ่งประสิทธิภาพของมันเนี่ยค่อนข้างสูงมากประมาณ 94% ทั้ง2ตัวเลย อันนี้คือโดยประมาณเนาะคืออย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นยาหรือผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์เลยเนี่ย
ใช่
ประสิทธิภาพมันเนี่ยจะไม่ 100% อยู่แล้ว
ใช่แล้วยิ่งมันเป็นตัวการผลิตแนวใหม่อะค่ะพี่แจ๊ค
ใช่ครับ
มันก็ยังต้องมารอดูติดตามผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีการเริ่มต้นการฉีดวัคซีนไปใช่ไหมที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจริงๆเขาเริ่มฉีดมาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนาะแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ฉีดไปได้แล้วจำนวนทั้งสิ้น43ล้านคน
ค่ะ
ซึ่งถือว่าก็เยอะมากถ้าเทียบสัดส่วนประชากรสหรัฐเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ300ล้านคน ก็ถ้าคิดตีตัวเลขเร็วๆก็ประมาณ 15% ของประชากรแหละซึ่งนอกจากตัว
ใช่ค่ะ
Pfizer BioNTech แล้วก็ของ Moderna เนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็มีการพิจารณาที่จะอนุมัติให้ใช้วัคซีนของทาง Johnson & Johnson อีกด้วยซึ่งประสิทธิภาพตอนนี้เนี่ยเท่าที่มีการศึกษาออกมาก็อยู่ที่ 66% เนาะก็จะเป็นการใช้ควบคู่กันไป สำหรับฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็จริงๆเนี่ยปัจจัยที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเองสามารถควบคุมโควิดได้ดีในช่วงนี้เนี่ยนอกจากวัคซีนและที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างดีก็ประกอบกับการที่โจไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนาะแล้วก็ผลักดันในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ แล้วว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วทำไมสหรัฐอเมริกาถึงใช้เลือกชนิดวัคซีนของ mRNA เพราะว่าถ้าจากในมุมมองของเมื่อเราดูจุดเด่นของแต่ละวัคซีนเนี่ยเราก็จะพบว่า
ครับ
mRNA อะค่ะจุดเด่นของเขาก็คือผลิตได้เยอะและเร็ว เพราะว่าอย่างที่พี่แจ็คบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าเขาฉีดไปได้ถึงประมาณ 15% แล้วเนอะ
ใช่
วัคซีนที่เขาเลือกใช้เนี่ยมันสามารถผลิตได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เร็วด้วย แล้วก็มีผลในการช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้สูงเช่นกันค่ะ เพราะว่าพี่แจ็คก็บอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยไปถึง 94-95 เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ ถือได้ว่าเป็นผู้ผลิตสัญชาติอเมริกันเนาะเขาก็มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างล้ำสมัยแล้วก็สามารถที่จะผลิตออกมาเพื่อที่จะต่อสู้กับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วสำหรับประเทศต่อมาเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะที่เราเห็นแนวโน้มแล้วว่ามันมีแนวโน้มที่จะควบคุมได้ดีขึ้นแล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นเนาะอาจจะมีการ delay บ้างในเรื่องของการผลิตหรือว่าในเรื่องของการจัดส่งอะไรเงี้ยก็ล่าสุดเนี่ยสหรัฐก็เพิ่งเจอในเรื่องของพายุฤดูหนาวเนาะก็อาจจะส่งผลให้การฉีดแล้วก็การแจกจ่ายเนี่ยมันมีผลบ้างแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูใน Google แล้วแหละเราจะเห็นได้เลยว่า curve ของผู้ป่วยใหม่เนี่ยโหลดลงเยอะมาก
ก็ถือว่าวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยพลิกสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็พลิกฟื้นเลยเนาะท่ามกลางแบบโควิด
ใช่ครับ
-19
แล้วสำหรับประเทศต่อมาก็คือประเทศสหราชอาณาจักร
โอ้โหอีกหนึ่งประเทศที่แบบว่า เป็นเจอวิกฤตหนักจากโควิด -19 ที่เขาล็อกดาวน์กันไปต้องประมาณ2รอบเนอะคุณแจ๊ค
ใช่ แถมเจอเชื้อกลายพันธุ์ด้วย
ใช่
คือส่วนตัวเนี่ยสำหรับคนรู้จักพี่เองหลายคนก็ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเยอะนะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นในระดับมหาวิทยาลัยหรือว่าในระดับมัธยมเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเดินทางเนี่ยไปที่อังกฤษค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของสหราชอาณาจักรเองก็ออกมาบอกว่ามีแผนละที่จะปลดล็อกเปิดประเทศในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเขาวางแผนมาแล้วว่าจะเปิดประเทศละแบบว่าคาดการไว้เลยวางแผนเป็น
อืม
road map เอาไว้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูอีกทีเนาะเพราะว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ทว่า เหตุผลเลยที่ทำให้สหราชอาณาจักรสามารถที่จะกลับมา วางแผนในการเปิดประเทศได้อีกครั้งนึงเนี่ยมันก็มีปัจจัยที่มันเสริมแน่นอนก็คือเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของวัคซีนนั่นเอง ถ้าหากว่าเราดูของสหราชอาณาจักรเนี่ย เขาเริ่มฉีดมาเข็มแรกก็ในช่วงเดือนธันวาคมเช่นกันเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาเนาะแล้วก็หลักๆเลยที่เขาใช้เนี่ยเจ้าหนึ่งเลยก็คือ Pfizer BioNTech
ค่ะ
เหมือนกับทางฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งเลยก็คือเป็นของ AstraZeneca
อือฮึ
ซึ่งมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นวัคซีนที่ร่วมกันพัฒนากับมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะทางด้านวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นสถาบันชั้นนำของประเทศของเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า AstraZeneca เนี่ยก็จะมาใช้ในเมืองไทยด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวของ AstraZeneca เนี่ยมันก็จะใช้ ชนิดของวัคซีนที่มีไวรัสเป็นพาหะ
อืม
ก็คือเหมือนกับเป็นการนำสารพันธุกรรมของไวรัสโคโรนาเนี่ยแหละมาใส่ผ่านเข้าไปในไวรัสที่เป็นพาหะแล้วก็เซลล์ในร่างกายค่ะแล้วจากนั้นเราก็จะมาสร้างปุ่มโปรตีนหรือไวรัสโคโรนาขึ้นมาเพื่อกระตุ้นเนี่ยให้เรามีภูมิคุ้มกันนั่นเองค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งเสริมให้ทางสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาพร้อมละที่จะปลดล็อกประเทศแล้วก็ถ้าหากว่าเราดูในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ เห็นได้ชัดว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันกับสหรัฐอเมริกา ก็คือหลังจากที่เริ่มฉีดวัคซีนมาได้ประมาณเดือนหนึ่งถึง2เดือนเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อก็ลดลงค่อนข้างเยอะ สิ่งหนึ่งเลยคือภาครัฐเองก็ให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนค่อนข้างมาก จากการที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ชัดว่า แอสตราเซเนกาเนี่ยมีปัญหากับทางสหภาพยุโรปในเรื่องของการส่งมอบวัคซีนให้กับ สหราชอาณาจักรก็คือ พูดง่ายๆคือแย่งกันอะ ระหว่างสหภาพยุโรปกับสหราชอาณาจักร ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของอังกฤษที่ก็ได้วัคซีน AstraZeneca เนี่ยล็อตแรกๆไปทำให้การ roll out หรือว่าการแจกจ่ายเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และอีกอย่างหนึ่งเลยคือ พี่คิดว่าใครที่ติดตาม ระบบสาธารณสุขของทางอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยจะรู้ดีว่า สหราชอาณาจักรเนี่ยเขาจะมีระบบที่เขาเรียกว่า National Health Service หรือว่า NHS ซึ่ง จะเป็นการให้บริการสาธารณสุขของทางภาครัฐ ซึ่งพอได้รับการผลักดันจากรัฐบาลเองเนี่ยทำให้การแจกจ่ายวัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากจนในที่สุดก็มาถึง แผนการเปิดประเทศในครั้งนี้
อีกเรื่องนึงที่สำคัญไม่แพ้วัคซีนนะคะก็คือแผนการแจกจ่ายเนาะพี่แจ็ค
ใช่ถูกต้อง
ว่าในการแบบว่าทำให้วัคซีนเนี่ยมันได้เข้าถึงคนในประเทศได้เยอะที่สุดแล้วก็ยังมีประสิทธิภาพด้วยและอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่ว่าน่าสนใจก็คือว่า
อืม
คนอาจจะเริ่มสงสัยว่าอ้าวแล้วตัว ชนิดวัคซีนที่มีไวรัสเป็นพาหะกับชนิดวัคซีนที่เป็น mRNA อ่ะมันมีจุดเด่นแตกต่างกันยังไง
อืม
ก็คือว่าไวรัสที่เป็นพาหะหรืออย่างที่ AstraZeneca ใช้เนี่ย
ครับ
DNA เนี่ยจะมีความคงทนมากกว่าแบบ mRNA นั่นเองค่ะ
อืมเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่ามีไวรัสเนี่ยเป็นพาหะอยู่ในนั้นเนาะก็คือเหมือนกับเขาทำให้เจ้าไวรัสเนี่ยมันพิการ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้DNA เนี่ยมันยังคงอยู่ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์เนาะเราก็อาจจะแบบไม่ได้แตะมากเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าจริงๆแล้วมันมีความสำคัญเหมือนกันในเรื่องของประเภทของวัคซีนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการจัดเก็บเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะอุณหภูมิที่ใช้จัดเก็บวัคซีนก็ต่างกันเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับซึ่งแน่นอนแล้วว่าตอนนี้น้องน้ำว้าก็ได้อธิบายมาถึงวัคซีน2ประเภทแหละที่มันแตกต่างกันแต่ทีนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปประเทศต่อไปซึ่งประเทศนี้เนี่ยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผลิตวัคซีนเป็นของตัวเอง
อืม
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่ ไม่เหมือนประเทศไหนเลย นั่นก็คือประเทศจีนนั่นเอ
ใช่ค่ะ
งก็คือ
ประเทศที่ เราได้รับวัคซีนจากเขามาเป็นที่แรกนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งประเทศจีนเนี่ยในช่วงปีใหม่เขาเพิ่งประกาศให้มีการอนุญาตให้ใช้วัคซีนของประเทศของเขาซึ่งนั่นก็คือวัคซีนซีโนฟาร์มก่อน
อือฮึ
ตัวนี้เป็นตัวแรกที่มีการเริ่มต้นใช้ในประเทศจีน แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนเองมีเป้าหมายว่า จะต้องฉีด ให้กับประชากรชาวจีนเนี่ย15ล้านคนก่อนตรุษจีนซึ่งมีระยะเวลาประมาณ1เดือน
แล้วเขาทำได้ไหมคะ
ก็ทำได้ครับ แน่นอนว่า
<chuckles>
ฉิวเฉียดอาจจะมี
อืม
delay บ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะในส่วนของ ประสิทธิภาพของซีโนฟาร์มเนี่ย มีประสิทธิภาพถึง 79%
อืม
แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งตัวเลยตัวหลักเลยที่จีนเขาใช้ฉีดให้กับประชาชนของเขา
แล้วว่าอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะเป็นแบบจุดเด่นที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเบาใจลงไปได้ในเรื่องของอันตรายของวัคซีนนะที่หลายคนกังวลก็คือว่าวัคซีนของซีโนฟาร์มตัวนี้ค่ะเราก็จะใช้เป็นวัคซีนเชื้อตายซึ่งหลักการและกระบวนการวิธีทำเนี่ยมันก็จะเหมือนวัคซีนอีกโรคอีกหลายชนิดเลยที่เราคุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าโรคโปลิโอหรือว่าวัคซีนตับอักเสบ A นั่นเองค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นวิธีการผลิตวัคซีนแบบทั่วไป
ค่ะสำหรับใครที่กังวลเรื่องผลข้างเคียงค่ะตัวเนี้ยก็อาจจะแบบว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์เนอะ
ก็คือถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราน่าสนใจเนาะว่าเทคโนโลยีจากฝั่งจีนเนี่ยกลับใช้เทคโนโลยีที่เคยใช้ในการผลิตวัคซีนจากโรคอื่นๆแล้วก็เอามาต่อยอดผลิตออกมาเป็นวัคซีน โควิด -19 ได้สำเร็จ
ใช่และอีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้พี่แจ๊คซิโนแวค
ซึ่งเป็นน้องใหม่ที่มาบ้านเรา
ถึงประเทศไทยเรียบร้อย
ใช่ซึ่งตัวซีโนแวคเนี่ยถ้าในช่วงก่อนหน้านี้เราก็อาจจะได้ยินดราม่าของตัวซีโนแวคเนาะว่าในการทดสอบหรือว่าการทดลองวัคซีนเนี่ยก็จะมีด้วยกัน3เฟสในเฟสที่1และเฟสที่2เนี่ยก็คือผ่านเกณฑ์โดย ไม่มีข้อกังขาอะไรแต่ว่าประเด็นเนี่ยมันมาอยู่ที่เฟสที่3ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมีการไปทดสอบวัคซีนซีโนแวคเนี่ยตัวนี้ที่บราซิล แล้วปรากฏว่าประสิทธิภาพออกมาแค่ประมาณ
อืม
50% 50.8% ก็คือ ฉิวเฉียด
ฉิวเฉียดเกณฑ์ที่เขากำหนดเลยว่าวัคซีนมันต้อง
ใช่
มีการป้องกันได้เกินกว่า 50%
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยจริงๆในเรื่องของประสิทธิภาพของซีโนแวคเนี่ยมันยังมีความคลุมเครืออยู่สักเล็กน้อยก็คือมีการกล่าวหาว่าบริษัทที่ผลิตซีโนแวคเนี่ยมีการปิดบังข้อมูล ในเรื่องของการทดสอบวัคซีนในเฟสสุดท้ายนี้ แล้วนั่นเลยจึงทำให้ตอนนี้ก็คือบทสรุปก็คือว่าตอนนี้เราก็ต้องคงไว้ว่าวัคซีนซีโนแวคเนี่ยมีประสิทธิภาพอยู่ที่ 50.8
อืม
60% จริงๆแล้วรัฐบาลจีนเขาเพิ่งอนุมัติให้มีการใช้ตัวซีโนแวคไปเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าเป็นการเขาเรียกว่า conditionally approved ก็คือเป็นการอนุญาตแบบมีเงื่อนไข
ค่ะ
ให้ใช้ในเฉพาะ กรณีฉุกเฉินเท่านั้นหรือกรณีขาดแคลนเท่านั้น แต่ก็อย่างที่น้องน้ำว้าบอกไปก็คือว่าเจ้าซีโนแวคเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกับเจ้าซีโนฟาร์มเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นผู้ผลิตจากประเทศเดียวกัน
ใช่ค่ะ ก็คือพูดได้ว่าจุดเด่นของตัวซีโนแวคแล้วก็ซีโนฟาร์มเนี่ยก็คือความปลอดภัยเพราะมันเป็นวิธีที่เราใช้ผลิตวัคซีนมาอย่างยาวนานแต่ข้อที่มันแบบเป็นเหมือนกับข้อกังวลเนอะก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันผลิตได้ช้าแล้วก็น้อยกว่าแบบอื่นๆค่ะเพราะจุดเด่นของอีก2ประเภทที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยก็คือผลิตได้เยอะแล้วก็เร็วค่ะ
ครับ ใช่ซึ่งประเทศที่ได้ใช้ เจ้าซีโนแวคในตอนนี้เนี่ยก็เยอะหลายประเทศเหมือนกันนะ
ล่าสุดนี่ก็คือที่ตอนนั้นพี่แจ็คเล่าให้ฟังว่ามีผู้นำของฮ่องกงหรือเปล่า
ใช่ นาง
วัย63ปีค่ะ
แคลรี่แลม
อืม
ในที่สุดเนี่ยคือฮ่องกงเขาก็ผ่าน กฎหมายแล้วก็พิจารณาแล้วเรียบร้อยแล้วว่าจะใช้วัคซีนของซีโนแวคนี่แหละในการที่จะฉีดให้กับ ประชากรชาวฮ่องกงเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นประเทศในแถบอาเซียนเนี่ยก็มีหลายประเทศเลยอย่างประเทศแรกที่ เป็นเสือปืนไวมากก็คืออินโดนีเซีย
อืม
เป็นประเทศแรกเลยที่สุดท้ายแล้วประธานาธิบดีของอินโดนีเซียก็มีการออกมาฉีดวัคซีนโชว์ ออกทีวีกันเลยทีเดียว
เขาใช้ตัวไหนคะพี่แจ็ค
นี่ตัวซีโนแวคนี่แหละ
ว้าว
ซึ่งประเทศต่อมาในแถบอาเซียนเนี่ยก็คือกัมพูชา
อืม
กัมพูชาก็เพิ่งได้รับวัคซีนมาในช่วงต้นเดือนหรือช่วงกลางๆเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละแล้วก็ สำหรับบุคคลแรกที่เป็นชาวกัมพูชาและได้ฉีดวัคซีนซีโนแวคก็คือลูกชายของสมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั่นเอง
ค่ะก็เรียกได้ว่าผู้นำหลายๆประเทศนะคะก็เริ่มแบบทยอย่ที่จะฉีดวัคซีนตัวซีโนแวคนี้เรียบร้อย
ใช ทีนี้มันก็มี ข้อกังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าซีโนแวคเนี่ย เขาทำการทดลองในกลุ่ม เป้าหมายเนี่ยตั้งแต่อายุ18ถึง50ปี59ปีขอโทษครับก็คือ เขาเลยไม่มีการแนะนำให้ฉีดเจ้าซีโนแวคเนี่ยกับสำหรับผู้ที่อายุมากกว่า60ปี
อืม
นั่นจึงทำให้สมเด็จฮุนเซนเนี่ย ก็ไม่สามารถฉีดได้ละ แล้วสำหรับประเทศเราเองก็ต่อมาก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนาะก็ฉีดของซีโนแวคไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
อืม อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นแอสตราเซเนกาแทนนะคะ
ต้องใช้ของ AstraZeneca แทนหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดเนาะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยการเข้ามาของวัคซีนซีโนแวคในครั้งนี้เนี่ยก็ยังมี ข้อสงสัยอยู่ว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้ฉีดเข็มแรกของเมืองไทยเนาะอันนี้เราก็อาจจะต้องติดตามกันดูอีกทีนึงว่าสุดท้ายแล้วเขาจะ แจกจ่ายวัคซีนนี้กันอย่างไรก็นี่เป็นภาพรวมเนาะสำหรับ วัคซีนสำหรับ3ประเทศใหญ่ๆที่เรียกได้ว่ามีการวางแผนจัดหาวัคซีนแจกจ่ายวัคซีนแล้วก็มีการวางแผนในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนไปแล้วในระยะหนึ่งประมาณ 1-2 เดือน แล้วก็เห็นผลได้ชัดว่า วัคซีนเนี่ยบวกกับมาตรการการควบคุมโรคโควิด -19 เนี่ยก็ส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยเนี่ยลดลงอย่าง แบบว่าอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เรามีวัคซีนแล้วก็ประชาชนหรือว่าแนวหน้าเนี่ยในการป้องกันได้เริ่มต้นฉีดวัคซีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะในการที่เราจะได้สร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันให้กับคนในประเทศชาติของเราค่ะ เพื่อที่เราจะได้ก้าวพ้นวิกฤตโควิด -19 นี้ไปได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยทาง BBC เองก็ได้ออกมาบอกออกมาออก article ออกมาเนาะเป็นข่าวว่า ตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนเนี่ย มีจำนวนมากกว่าผู้ป่วยโควิดทั่วโลกแล้ว
ก็ถือว่าแบบเป็นข่าวดีเนอะว่าแบบอย่างน้อยอ่ะภูมิต้านทานก็เป็นสิ่งที่แบบเรายังมอบให้กันได้ด้วยแบบวัคซีน
ใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทาง BBC เองก็ยังบอกนะว่า ในตอนนี้เนี่ยในช่วงที่วัคซีนเพิ่ง เริ่มที่จะมีการฉีดแจกจ่ายกันเนี่ย เป็นระยะเวลา2เดือนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ ฟันธงได้ว่าวัคซีนเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมโรค แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันถ้าหากว่าเราไม่มีวัคซีนเนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นเนาะแต่ในตอนนี้เนี่ยก็มีทิศทางแนวโน้มที่ลดลงแล้ว
ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือวัคซีนที่มันจะป้องกันเราได้จากโควิด -19 ก็คือการมีสติ เป็นวัคซีนที่ตอนนี้เราทุกคนมีมันอยู่แล้วแหละแต่เราก็ต้องเลือกที่จะหยิบมาใช้นะคะก็คือมีสติแล้วก็มีความรอบคอบในการใช้ชีวิตช่วงนี้นิดนึงนะ
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ในการปฏิบัติตามคำสั่งของทางภาครัฐเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าก็ยังสำคัญอยู่ถึงแม้ว่าเราจะทยอยมีวัคซีนกันในหลายๆประเทศแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องมั่นใจเลยว่าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะหยุดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในครั้งนี้เพื่อที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติโดยเร็วครับ
ค่ะและนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าว Mission News Insider ประจำวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังพวกเรามาโดยตลอดอยากจะให้พวกเราหยิบข่าวไหนหรือเอาประเด็นไหนมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะไปเตรียมหาข้อมูลกันมาเนาะแล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเหมือนที่เรามาเจอกับทุกๆคนเนี่ย ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ประจำ วันเสาร์หรือว่ามีใครมีความเห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นเราจะต้องฉีดเราอยากจะฉีดของตัวไหนและเพราะอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาในคอมเมนต์ได้นะคะ
ได้ครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ก็เราไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก